ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
มีชื่อวงต่อไปนะคะ เราได้รับเกียรติจาก
เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากว่าหนึ่งร้อยปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วลาเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
เมตตา กรุณา มุทุตา อุเบกขา พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย
บัดนี้พุทโธตั้งจิต สัพเพสัตตา
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
สุขิตาโหตุ
สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอเทียนไขเล่มหนึ่ง
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา
ข้าพเจ้า พระฤาษี
ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
คุณพระพุทธเจ้า
ขอ
คุณพระธรรม
ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ
คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา
ลูกนี้จะสานต่อ
คุณครูบา
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
คุณมารดาบิดา ให้แก่ข้าพเจ้า
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น
จงเจริญในสมาธิ
จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น
พุทโธธัมโมสังโฆ
ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น
พุทโธธัมโมสังโฆ
ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้
พุทโธธัมโมสังโฆ
ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส
พุทโธ
มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น
พุทโธ พุทโธ
ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ครับลำดับจากนี้ไปให้นักศึกษากล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนนั่งสมาธิให้ทุกท่านว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 สาธุนะครับ
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิต
ต้มยำกุ้งอีก โหทำไมมันมีแต่แบบเข้าบทเขาเรียกว่าบทชีวิตเข้ามาทดสอบตลอดเลยนะคะ วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเนี่ยคือบริษัทก็กระทบเราทำงานเราก็ไม่ได้เงินเดือนนะคะเราก็รอว่าเราจะได้เงินเดือนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งชีวิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะก็ บริษัทเขาก็ดีเขาบอกว่าโอเคอยู่เมืองไทยตอนนั้นอะงานมันไม่มีแล้วโดยเฉพาะงานวิศวกรรมมันซบมาก ก็เลยให้เราไปทำงานที่อเมริกาอยู่กับบริษัทแม่นะคะก็นั่นแหละค่ะถือว่าในจังหวะที่ประเทศไทยเราตกเรามีโอกาสได้ไปเรียนรู้ชีวิตใหม่ที่อเมริกานะคะก็ได้ลูกสาวคนนี้แหละมานะคะ แต่สามีไปด้วยนะคะไม่ได้เรียน <laughs> ก็ได้ลูกสาวคนนี้มานะคะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเราก็กลับมาเมืองไทย คือชีวิตมันไม่ได้เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบอะพอกลับมาปุ๊บบริษัทเขาปิด <laughs> เราก็ไม่มีสัญญาใจเราก็ไปหางานทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งโอเค มันก็ได้งานทำได้ทำงานกับกรมควบคุมมลพิษเพราะว่าตอนนั้นก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องการจัดการน้ำเสียด้วยนะคะ ก็ มันถึงวิกฤตอะค่ะสามีก็ป่วยพอป่วยเขาก็เสีย มันเป็นความทุกข์ที่แบบว่าแบบมันไม่รู้จะบรรยายยังไงอะเพราะตอนที่เขาเสียเนี่ยใจเราบอกกูเป็นม่ายแล้ว <laughs> คือเฮ้ยเราเป็นม่ายแล้วเหรอแล้วลูกสองคนเนี่ยยังเล็กเลยค่ะลูกคนคนโตเนี่ยเรียนอนุบาลอยู่
ลูกชาย
แต่สามีเสียแล้วนะคะ
ลูกชายคนนั้นเหรอคะ
ลูกชายนั้นคนเล็ก
สูงสูง
อันนี้คนโต
ที่สูงสูงมาด้วยกัน
อันนั้นแหละค่ะนั่นคนเล็กนะคะ ความทุกข์มันมาตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วทุกข์สุดๆเนี่ย มันเกิดจากการที่เราต้องเปลี่ยนงานแล้วเราก็กลับมาอยู่บ้านนะคะด้วยความที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ย อาจารย์ต้องเข้าใจเนาะเราเรียนจบปริญญาโท พ่อแม่เราก็หวังว่าจะให้เราไปได้ดิบได้ดีแต่เราไม่อยากทำเราก็กลับมาตั้งหลักที่บ้านนะคะก็มีคำพูดที่มันทำร้ายใจเราเยอะแยะมากมายเลยแหละนะคะ
จากนอกบ้าน
ฮะ
จากนอกบ้าน
จากที่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> จากที่บ้านนี่แหละค่ะคือแต่เราเราเราอยากรู้สึกเราอยากเป็นตัวของตัวเองเราอยากจะทำอะไรได้ที่เราอยากจะทำอะไรนะคะแต่ชีวิตมันก็คือเป็นการเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ คือความสุขมีแป๊บเดียวแต่ความทุกข์มันเยอะแยะมากมายเลยกับการที่เราต้องเลือกเส้นทางใหม่ทำธุรกิจก็เจ๊ง <laughs> เป็นเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกแบบ ชีวิตเรามันเหมือนไม่มีหลักแล้วอะนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราก็เขาเรียกโฟกัสกับงานมากกว่าเงี้ยมันก็เหมือนเราเป็นผู้หญิงแข็งแข็งแกร่งเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงสตรองแต่ความสตรองอะไรในใจเราวีคมากเลยนะนะคะจนกระทั่งล่าสุดเลยก็คือป่วยนะอยู่ๆมันก็ป่วยโดยที่เราแข็งแรงมากเลยเราไม่เคยที่จะเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะแต่อยู่ๆพอมันป่วยอ่ะคือพี่เป็นฝีในตับมันมาได้ยังไงไม่รู้นะ คือมันเจอแล้วมันก็คือมันเยอะแล้วอ่ะตอนนั้นเราคิดว่าสงสัยจะต้องตายแล้วแหละ
ทานโทษค่ะถามอาการยังไงบ้างอาจารย์ที่
อาการอาการไม่เป็นอะไรเลย
อ้อเหรอ
ไม่เป็นไรเลยแต่ว่าวันที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยก่อนหน้านั้นคือเป็นไข้แล้วมันก็หนาวสั่นนะหนาวสั่นแบบเกร็งเลยอะค่ะจนจนนั่นแหละลูกสาวบอกแม่ไปโรงพยาบาลเถอะแม่อย่าทนเลย <laughs> เราก็ไปแต่ไปสี่วันก็ยังไม่รู้นะเขาบอกเราเป็นไข้เลือดออก แต่สุดท้ายเนี่ยมันไข้ไม่มันไข้มันสูงตลอดอะค่ะก็เลยไป ซี ที สแกนเลยเจอนะคะพอเจอก็เลยต้องไป ทำการเจาะเอาหนองออกนะคะแล้วก็อยู่โรงพยาบาลมายี่สิบเอ็ดวัน ตอนนั้นใจเรารู้สึกแบบว่าแบบ มันมันบอกไม่ถูกค่ะคือกายป่วยอะใจเราก็ป่วยตามมาพูดตรงๆเนาะ จนกระทั่งได้กลับมาอยู่บ้านนั่นแหละค่ะแล้วจังหวะที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็เหมือนเราว่างเพราะว่าร่างกายเรามันมันไม่ไหวอะมันมีผลข้างเคียงของยามันปวดตัวมากเลยนะวันนี้ก็เป็นนะคะที่มานั่งสมาธินั่นน่ะทนปวดนะแต่เรารู้สึกว่าเรา อยากจะ
อยาก
ฝึกพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ต้องขอบคุณพี่หนูเนาะวันนั้นเห็นคือพี่หนูอ่ะเป็นสะพานบุญจริงๆ
ขอโทษค่ะไม่ใช่คุณแม่เหรอคะ ประชาชนนี้ว่าเป็นคุณแม่
คุณแม่หนู <laughs> พี่หนูอะค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจค่ะ คือทำกิฟฟารีนด้วยกันด้วยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ เห็นพี่หนูเขาลงในโซเชียลแบบสม่ำเสมอ ต้องขอบคุณนะคะ คือปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยโพสต์อะไรพวกนี้ แต่พี่หนูก็โพสต์เป็นประจำ จนกระทั่งเราเห็นพี่หนูเขามาที่เนี่ยค่ะ เราก็เลยถาม พี่หนูก็เลยบอกให้มา หลักสูตรแรกก็เลยชินศาสมาธินั่นแหละค่ะ แล้วก็จับพลัดจับผลูมาเป็นรุ่นที่ห้าสิบสี่นะคะ ก็ดีค่ะ ถามว่าดีไหมดี มันทำให้เรามีได้กลับมาฝึกอยู่กับตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วการบ้านก็ทำนะคะ อาจจะไม่ได้ทำทุกวัน แต่ถ้าเขาเรียกมีเวลาจะทำนะคะ ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราอะ เวลาเรารู้สึกจิตเราฟุ้งซ่านเนี่ย มันจะกลับมาละ มาพุทโธพุทโธอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยให้มันสม่ำเสมอนะ ชีวิตน่าจะมีความสุขอย่างแท้จริงอะค่ะ มีอะไรเข้ามาเราก็จะประคับประคองให้เราแบบกลับมาอยู่กับตัวเอง เลยรู้สึกต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์บอกว่าหลักสูตรเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือผลิตพลังจิตกับสะสมพลังจิตนะคะ เป็นคำที่ชอบมากๆเลยค่ะ เลยบอกว่าจิตเราอะมันอ่อนแอมากเลยนะ เราเลยไม่มีความสุข แต่ถ้าวันไหนที่จิตเราแข็งแกร่งอะค่ะ เจออะไรเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีสติ แล้วก็จะพาตัวเองเนี่ยไปในจุดที่มันดีกว่าเดิมอะค่ะนะคะ ต้องขอบคุณคณะอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะจ๋า
สงสัยอยากถามค่ะ เห็นลูกสาวลูกชายเดินจงกรมนั่งสมาธิน้องเขาฝึกไหมคะเขาดูเขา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 เหมือนเขาฝึกมาก่อนไหม
เออ
ลูกชายกับลูกสาวอะ
ลูกลูกสาวก็เหมือนเคยฝึกเขาเหมือนเคยฝึกอะนะคะ ส่วนลูกชายนี่ไม่แน่ใจแต่
เห็นเขาไปเดินจงกรมปุ๊บเขาก็เดินสงบนะเห็นเขาเดิน
ค่ะค่ะเขาลูกสาวได้แต่ลูกชายนี่เขาคงดูเพื่อนๆแล้วเขาก็เดินตาม <laughs> ยังไม่ถึงเวลาพยายามจะพามายังไม่มานะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ
ลูกลูกได้ไงนะคะ <laughs> ก็ ชื่อน้องเวกัสค่ะเอ่อปีนี้ก็อายุอ่าปัจจุบันนี้อายุยี่สิบสี่ค่ะก็ เพิ่งเรียนจบมาก็เลยยังไม่มีเรื่องหวือหวาอะไร <laughs> คิดว่าน่าจะไม่สนุก <laughs> ยัง หนูคือหนูยังไม่เคยผ่านความเป็นใจมาค่ะ อ่า จริงๆหนูไม่ทราบว่าอะไร ดลใจให้หนูมาค่ะแต่ว่าแม่เขาก็เล่าให้หนูฟังว่าเขามาทำอะไรที่นี่บ้างแล้วมองว่าแบบเออมันน่าจะเกิดข้อดีอะไรขึ้นกับเราบ้างหนูก็เลยด้วยความที่ว่าหนูเป็นฟรีแลนซ์ว่างมาก <laughs> ว่างมากๆหนูก็เลยอยากมาลองอะไรใหม่ๆบ้างอะค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะมันดีไหม
เอ่อ
วัยรุ่นนะวัยรุ่น
ตั้งตั้งแต่แรกที่มาแนะแนวหนูหนูพูดตรงๆว่าหนูนั่งสมาธิทุกคืนไม่ได้ขาดเลยค่ะคือตอนเช้า
คุณคุณแม่
หนูหนูทำแทนแม่แล้ว <laughs> หนูนั่งเผื่อแม่อ่า ค่ะ อ่าส่วนตัวหนูเองอาจจะยังไม่ได้มีความเหมือนชิดกับศาสนามากแต่ว่าหนูรู้สึกว่าพอได้มาทำตรงนี้ เหมือนหนูใจเย็นมากขึ้นค่ะหนูเป็นคนที่ถ้าเกิดเอ่อคนอื่นเขาพูดก็จะแบบ หัวร้อน <laughs> หนูมีแบบบ้างช่วงที่ว่าหัวร้อนอึดอัดอะไรอย่างงี้ค่ะแต่พอหลังๆมันทำให้หนูรู้สึกว่าตัวเองมี มีความตั้งใจจะทำงานมากขึ้นโฟกัสกับสิ่งเดียวได้มากขึ้น อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าแมวแมวรักหนูมากขึ้น <laughs>
แม่ไม่รักใช่ไหมแมวรัก
ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ